สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่3ในเทศกาลธรรมดานะครับ เราเพิ่งจะเริ่มต้นปีพิธีกรรมนะครับปีพิธีกรรมเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์ที่1เตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าคืออาทิตย์คริสต์มาสนะครับเราได้สมโภชพระคริสตสมภพสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับพออาทิตย์หลังจากพระคริสตเจ้าแสดงองค์ก็เป็นวันฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง ก็เป็นการเข้าสู่ สัปดาห์ที่1เทศกาลธรรมดาเพียงแต่เขาไม่เรียกสัปดาห์ที่1นะครับฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง แล้วก็มาสัปดาห์ที่2เทศกาลธรรมดาวันอาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่3เทศกาลธรรมดานะครับ พ่อเพียงแต่อยากจะบอกว่าพระศาสนจักรให้เราฟังพระคัมภีร์เนี่ย คล้ายๆเราค่อยๆเดินตามพระเยซูเจ้าตั้งแต่วันแรกที่พระองค์ออกเทศสอน วันแรกที่พระองค์ออกเทศสอนก็คือพระองค์ทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นก็วันฉลอง พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างนะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ที่2เทศกาลธรรมดาก็ติดตามพระเยซูเจ้าไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงวันนี้อาทิตย์ที่3เทศกาลธรรมดาก็เหมือนเราก็ค่อยก้าวตามพระเยซูเจ้าในขณะที่พระเยซูเจ้าทรงเริ่มออกเทศนาสั่งสอนนะครับพ่อจึงเริ่มหัวเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะเรามองเห็นแสงสว่างโดยอาศัยแสงจากพระองค์ เห็นหนทางที่จะลงมือทำงานความรักในชีวิตประจำวันได้สำเร็จ คนอิสราเอลประชากรของพระก็ถือว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะอยู่ในความสว่างเนี่ยพระเป็นเจ้าจะต้องทรงผินพระพักตร์มาอย่างเขาเพราะว่าพระพักตร์ของพระเป็นเจ้าทอแสงสว่าง มาอย่างเรา ถ้าพระเป็นเจ้าทรงผินพระพักตร์มาอย่างเรา แสงสว่างก็ส่องมายังชีวิตของเรา เพราะเรามองเห็นแสงสว่างโดยอาศัยแสงจากพระองค์ เห็นหนทางที่จะลงมือทำงานความรักในชีวิตประจำวันได้สำเร็จนะครับ เมื่อพระเจ้าทรงให้โมเสสนำชาวอิสราเอลพ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์เดินทางนะครับออกจากประเทศอียิปต์ไปสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา เมื่อเข้าไปแล้วพวกเขา12ตระกูลลูกของยาโคบก็แบ่งกันจับจองพื้นที่ที่ดินทรงแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ กระจายกันอยู่เป็นเผ่าๆนะครับ เผ่าเสบูลุนและเผ่านัฟทาลีนะครับสองเผ่าลูกของยาโคบมี12คนแต่2คนเนี้ยนะครับเสบูลุนและก็นัฟทาลี ได้ที่ดินที่ผู้คนต่อมาในสมัยพระเยซูเจ้าเรียกดินแดนตรงนี้ว่าแคว้นกาลิลี เราบอกว่านักบุญยอแซฟได้รับ นิมิตนะครับทูตสวรรค์มาเข้าฝันบอกว่า ให้พาพระกุมารไปอียิปต์เพราะเฮโรดกำลังจะฆ่าเด็กที่อายุต่ำกว่า2 ขวบลงมาทั่วแคว้นยูเดีย นักบุญยอแซฟแม่พระกุมารก็อพยพไปอียิปต์ พอกษัตริย์เฮโรด สิ้นพระชนม์นะครับทูตสวรรค์ก็บอกกับนักบุญยอแซฟบอกว่าให้พาพระกุมารแม่พระกลับมายังแผ่นดินอิสราเอลก็พากลับมาแต่ก็ได้ทราบข่าวว่าอาเคเลาลูกของเฮโรดนะครับโอรสของเฮโรดคนนี้ก็ดุร้ายขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อของเขา นักบุญยอแซฟจึงพาแม่พระนักบุญยอแซฟ พระกุมารเจ้าขึ้นไปที่ภาคเหนือแคว้นกาลิลีนะครับไปอยู่ตรงหมู่บ้านนาซาเรตพระเยซูเจ้าทรงเจริญวัยขึ้นจึงมีฉายาว่าเยซูชาวนาซาเรต แต่ว่าแคว้นกาลิลีตรงนี้แต่เดิมมันเป็นที่ดินที่สองคนเนี่ยลูกของยาโคบสองคนนี้ได้ ส่วนแบ่งที่ดินก็คือเสบูลุน นัฟทาลี ได้ที่ดินที่ผู้คนต่อมาในสมัยพระเยซูเจ้าเรียกดินแดนตรงนี้ว่าแคว้นกาลิลี พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนในแคว้นกาลิลีนี้มากที่สุด บ้านของพระองค์หมู่บ้านนาซาเรต ก็อยู่ในแคว้นนี้ เมืองที่พระเยซูเจ้าทรงก็ไป เทศสอนและแสดงเครื่องหมายอัศจรรย์มากที่สุดก็คือเมืองคาเปอร์นาอุมก็อยู่ในแคว้นกาลิลีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในแคว้นนี้ยังมีเมืองเบธไซดา อันเป็นบ้านเกิดของนักบุญเปโตรและอันดรูสองพี่น้อง อยู่ที่นี่ แคว้นกาลิลีจึงเป็นดินแดนที่ความสว่างส่องแสงแห่งพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้ามาถึงชีวิตพวกเขามากที่สุดเนี่ยดินแดนตรงนี้นะครับ แต่ดินแดนแถบนี้ในอดีตน่าสงสารที่สุดนะครับเพราะเป็นดินแดนดั้งเดิมของเผ่านัฟทาลีและเสบูลุนนะครับคนโบราณในสมัยประกาศกอิสยาห์เขาเรียกดินแดนตรงนี้ว่าดินแดนแห่งความมืด ทำไม คนโบราณถือว่าความมืดคือความตายแสงสว่างคือชีวิตอาจเรียกชื่อที่นี่ว่าดินแดนที่อยู่ในเงาแห่งความตายก็ได้แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เขาบอกว่า ปี 721 ก่อนคริสตศักราชนะครับ721 ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมา อาณาจักรอัสซีเรียนำกองทัพเข้าลุกรานโจมตีดินแดนทางเหนือคือตรงเนี้ยนะครับซึ่ง เป็นแผ่นดินของนัฟทาลีและเสบูลุนสองคนนี้ ปรากฏว่าอัสซีเรียนำ กองทัพมาโจมตี แผ่นดินอิสราเอลนะครับ ตรงนั้นแต่เดิมในปี 721 ก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาดินแดนตรงนี้คืออาณาจักรเหนือเพราะว่าดินแดนอิสราเอลแตกเป็นอาณาจักรเหนืออาณาจักรใต้นะครับในเมื่อ เสบูลุนนัฟทาลีอยู่ทางภาคเหนือก็เป็น อาณาจักรอิสราเอลซึ่งอยู่ทางเหนือนะครับอาณาจักรทางใต้ชื่อว่าอาณาจักรยูดาห์นะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งแล้วพ่อมาพูดพระคัมภีร์กับพี่น้องบอกว่าพี่น้องระวังนะครับพอได้ยินคำว่าอาณาจักรอิสราเอลไม่ใช่หมายถึงอิสราเอลทั้งครบนะครับหมายถึงช่วงภาคเหนือนะครับเพราะเขาแตกเป็นสองอาณาจักรเหนือกับใต้ทางเหนือชื่อว่าอาณาจักรอิสราเอล ทางใต้ชื่ออาณาจักรยูดาห์นะครับเมื่ออัสซีเรียเข้าตีอาณาจักรเหนือซึ่งมีเมืองหลวงนะครับคือกรุงซามาเรีย พวกเขาก็กวาดต้อนผู้ชายออกไปที่อื่นและนำเอาผู้ชายจากดินแดนอื่นเข้ามาอยู่แทน เพื่อให้ลูกหลานที่เกิดมาเป็นเชื้อชาติผสม นี่เป็นวิธีทำลายล้างประเทศของคนโบราณให้สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินนะครับ ชาวยิวในอาณาจักรเหนือก็เลยไม่ใช่ชาวยิวแท้อีกต่อไป กลายเป็นลูกผสมทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม ตัวตนดั้งเดิมลูกหลานของอับราฮัม อิสอัค ยาโคบหายไปสิ้น ชาวยิวในอาณาจักรใต้จึงรังเกียจและดูหมิ่นอาณาจักรเหนือว่าไม่ใช่ลูกของพระ นี่เป็นความเจ็บปวดใจของชาวยิวในอาณาจักรเหนืออย่างที่สุด พวกเขารู้สึกเหมือนถูกสาปให้อยู่ในดินแดนแห่งความมืดมน ไม่รู้ตัวตนของตัวเองว่าเป็นใครกันแน่ พวกเขาได้รับชื่อใหม่ว่าชาวซามาเรีย ชาวยิวจึงรังเกียจและไม่คบค้ากับชาวซามาเรียตั้งแต่บัดนั้น เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ น่าสนใจนะครับดินแดนของเสบูลุนและนัฟทาลีนะครับ ใครที่คนในยุคโบราณเขาเรียกว่าดินแดนที่อยู่ในเงาแห่งความตายเราก็เลยรู้ว่าทำไมเขาเรียกว่าดินแดนที่อยู่ในเงาแห่งความตาย แต่บัดนี้แสงสว่างนะครับฉายลงมาอย่างที่ตรงนี้ทำไมครับ บทอ่านที่หนึ่งหนังสือประกาศกอิสยาห์บรรยายว่าดินแดนที่ตกต่ำตรงนี้จะได้รับการยกให้สูงขึ้น และได้รับความรอดพ้น ในบทอ่านวันนี้จึงมีประโยคของหนังสือประกาศกอิสยาห์ที่เขียนว่า ในอดีตพระเจ้าทรงทำให้แผ่นดินเสบูลุนและแผ่นดินนัฟทาลีตกต่ำแต่ในอนาคตจะทรงบันดาลให้หนทางจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถึงแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งเป็นดินแดนของคนต่างชาติมีความรุ่งเรือง ไอ้คำว่าคนต่างชาติเนี่ยก็หมายถึงว่าคนในยุคนั้นก็อาจจะถือว่า ดินแดนที่อยู่ทางเหนือเสบูลุนนัฟทาลีเป็นคนต่างชาติอย่างที่พ่ออธิบายในช่วงที่หนึ่งนะครับช่วงแรกบอกว่า พวกเขาเรียกคนพวกนี้ว่าชาวสมาเรียเขาไม่เรียกชาวยิวไม่ใช่ลูกของพระ เพราะฉะนั้นประกาศกอิสยาห์ก็ไม่ได้เอ่ยนาม ชาวสมาเรียนะแต่ประกาศกอิสยาห์กลับใช้คำว่า ดินแดนของคนต่างชาติมีความรุ่งเรือง แปลกนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงว่าดินแดนที่ทางภาคเหนือนัฟทาลีและเสบูลุนเนี่ยโดนอาณาจักรอัสซีเรียมาตีไป721ปี ก่อนคริสตศักราช721ก่อนคริสตศักราช แต่ประกาศกอิสยาห์เนี่ยก็มีชีวิตอยู่ประมาณ600ปีนะครับ พอผ่าน721ปีตัวเลขจะลดลงพอมาถึงพระเยซูเจ้านะครับก่อนคริสตศักราช700พอมา600ก่อนพระเยซูประกาศกอิสยาห์ก็ปรากฏตัวขึ้น นุชประกาศกอิสยาห์บอกว่าดินแดนที่อยู่ในเงาแห่งความตายดินแดนของคนต่างชาติเนี่ย จะได้รับแสงสว่างรุ่งเรืองขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นดินแดนของคนต่างชาติมีความรุ่งเรือง ในสมัยของประกาศกอิสยาห์ท่านมีความหวังว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งประชากรของพระองค์ ผู้รับใช้พระยาเวห์ที่จะเสด็จมา จะต้องเช็ดน้ำตาจากใบหน้าประชากรของพระองค์ ประกาศกอิสยาห์ใช้คำนี้นะครับ ผู้รับใช้พระยาเวห์ที่จะเสด็จมาจะเช็ดน้ำตา บนใบหน้าประชากรของพระองค์ดินแดนนัฟทาลีและเสบูลุน ความหวังนี้เจือด้วยวิสัยทัศน์ว่าดินแดนเหล่านี้แม้บัดนี้กลายเป็นดินแดนของชนหลายเชื้อชาติเพราะเรากลายเป็นลูกผสมไปแล้ว แต่ความรุ่งเรืองก็จะมีสำหรับเขาเหล่านั้นด้วย จะเห็นได้ว่าประกาศกอิสยาห์กำลังพูดถึงเรื่องการกอบกู้ของพระเจ้า มีไว้สำหรับนานาชาติด้วย ซึ่งชาวยิวหลายคนไม่คิดเรื่องนี้และอาจจะไม่เห็นด้วยด้วยซ้ำไป บทอ่านที่หนึ่งจึงนำเราเข้าสู่บทพระวรสารของนักบุญแมทธิวนะครับ นักบุญแมทธิวคงรู้จักพระคัมภีร์หนังสือประกาศกอิสยาห์อย่างดีท่านจงใจเล่าเรื่องพระประวัติของพระเยซูเจ้าเมื่อเริ่มออกเทศนา ว่าพระองค์ทรงเริ่มพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ที่แคว้นกาลิลี ตรงนี้นะครับแคว้นกาลิลีที่แต่ก่อนเป็นดินแดนที่อยู่ในเงาแห่งความตาย เป็นดินแดนของเผ่านัฟทาลีและเสบูลุน พอมาถึงสมัยพระเยซูเจ้าก็เรียกแคว้นกาลิลี มีการ เอ่ยถึงชื่อเมืองของแคว้นนี้นะครับ นักบุญมัทธิวเขียนพระวรสารบอกว่า เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบว่ายอห์นถูกจองจำจึงเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ทรงออกจากเมืองนาซาเรตมาประทับอยู่ที่เมืองกาเปอร์นาอุมบนฝั่งทะเลสาบ ในดินแดนเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลี คำเทศแรกของพระองค์คือจงกลับใจเถิดเพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว ความสำคัญของดินแดน ที่เคยตกอยู่ในเงาแห่งความตายก็ได้รับบทบาทขึ้นมาทันที เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทำพระภารกิจแรกเลือกสรรอัครสาวกศิษย์รุ่นแรก จงตามเรามาเถิดเราจะให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ เขาทั้งสองก็ทิ้งเรือและบิดาแล้วตามพระองค์ไป น่าสังเกตว่าพวกเขาตามพระองค์ไปทันทีราวกับได้พบแสงสว่าง หลังจากที่ต้องตกอยู่ใน ความมืดมายาวนานพระองค์ทรงเลือกคนที่มีพื้นเพในดินแดนที่เคยตกต่ำเหล่านี้ มาเป็นลูกศิษย์ แสงสว่างแห่งชีวิตฉายขึ้นมาเมื่อพระองค์เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในศาลาธรรม ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิดของประชาชน โอ้ เราจึงเข้าใจนะครับว่าบทอ่านที่หนึ่งเนี่ยประกาศกอิสยาห์เป็นคนพูดบอกว่าดินแดนของนัฟทาลีและเสบูลุนแสงสว่างจะส่องมานะครับแล้วก็ จะเกิดความรุ่งเรืองแก่ชนต่างชาติ ในเวลานั้นชาวยิวก็ยังถือว่าดินแดนนัฟทาลีและเสบูลุนเป็นดินแดนของคนต่างชาติทั้งที่เขาเคยเป็นลูกหลานของ ยาโคบนะครับเผ่านัฟทาลีและเสบูลุน แล้วพอมาถึงบทพระวรสารในวันนี้สิ่งที่ประกาศก อิสยาห์ได้พูดก็เป็นจริงเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่นั่น เลือกลูกศิษย์ในแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงอยู่ที่เมืองกาปานูอุม ก็อยู่ที่แคว้นกาลิลี ลูกศิษย์ เปโตร แอนดรู บ้านของเขาอยู่เบธไซดาก็อยู่ในแคว้นกาลิลีแสงสว่างของพระเป็นเจ้าส่องมาอย่างที่นี่เพราะพระเยซูเจ้าทรงเสด็จมาอย่างดินแดนนี้เริ่มต้นพระภารกิจของพระองค์นะครับ นักบุญมัทธิวก็คงเหมือนอัครสาวกและคริสตชนคนอื่นๆในสมัยนั้นหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วพวกเขาก็นำเอาพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมมาอ่าน ยิ่งอ่านก็ยิ่งพบข้อความที่กล่าวไว้ตรงกับพระภารกิจ พระบุคลิก พื้นที่ที่ทรงทำงาน เนื้อหาที่ทรงเทศสอน และการอัศจรรย์ที่ทรงสำแดง ความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าว่าทรงเป็นพระเมสสิยาในชีวิตของพวกเขาก็ทวีขึ้นอย่างมั่นใจ และมั่นคง จนยอมตายเป็นมรณะสักขี เดี๋ยวพบกันช่วงที่ 3 ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปวัดวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลธรรมดาในบทอ่านที่ 1 นะครับประกาศกอิสยาห์จะเอ่ยชื่อ เผ่านัฟทาลีเสบูลุนดินแดนที่เปรียบเสมือนว่าอยู่ในเงาแห่งความตายได้รับแสงสว่างนะครับแล้วก็คนต่างชาติได้รับความเจริญรุ่งเรือง ก็จะพูดประโยคนี้อีกในบทพระวรสารนะครับพ่อขออ่านบทพระวรสารของนักบุญมัทธิวนะครับเพราะนักบุญมัทธิวอ้างถึงประกาศกโบราณเคยพูดไว้ก็คือบทอ่านที่ 1 ประกาศกอิสยาห์ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบว่ายอห์นถูกจองจำจึงเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ทรงออกจากเมืองนาซาเรตมาประทับอยู่ที่เมืองกาเปอร์นาอุมบนฝั่งทะเลสาบ ในดินแดนเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลี ทั้งนี้เพื่อให้พระดำรัสที่ตรัสไว้ทางประกาศกอิสยาห์เป็นความจริงว่า ดินแดนเสบูลุนและดินแดนนัฟทาลี เส้นทางไปสู่ทะเลฟากโน้นของแม่น้ำจอร์แดน แคว้นกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติ ประชาชนที่จมอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ ผู้ที่อาศัยอยู่ในดินแดนและในเงาแห่งความตายแสงได้ส่องขึ้นมาเหนือพวกเขาแล้ว นับแต่นั้นมาพระเยซูเจ้าทรงเริ่มเทศนาประกาศเทศนาว่าจงกลับใจเถิดเพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว ขณะที่ทรงดำเนินไปตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลีพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายกำลังทอดแห เขาเป็นชาวประมง พระองค์ตรัสสั่งว่าจงตามเรามาเถิดเราจะทำให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ เขาทั้งสองก็ทิ้งแหไว้แล้วตามพระองค์ไปทันที เมื่อทรงดำเนินไปจากที่นั่นพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนคือยากอบบุตรของเสเบดีและยอห์นน้องชายกำลังซ่อมแห อยู่ในเรือกับเสเบดีผู้บิดา พระองค์ทรงเรียกเขาทันใดนั้นเขาทั้งสองคนก็ทิ้งเรือและบิดา แล้วตามพระองค์ไป พระองค์เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลีทรงสั่งสอนในศาลาธรรม ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด ของประชาชน บทเพลงสดุดีในวันนี้นะครับอาจจะสะท้อนวิถีชีวิตของคนที่ดำเนินอยู่ในความมืด พอพวกเขาได้พบแสงสว่างในองค์พระเจ้าพวกเขาแทบจะกระโดดออกมาตอบรับความสว่างและยึดมั่นเข้าไว้ในชีวิตไม่ยอมปล่อยอีกเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความสว่างและทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใด ข้าพเจ้าขอเพียงสิ่งเดียวจากองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าแสวงหาคือการได้พำนักอยู่ในเคหาขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันตลอดชีวิต เพื่อชมความงามขององค์พระผู้เป็นเจ้าและคอยเฝ้าอยู่ในพระวิหารของพระองค์ นะครับก็เป็นบทสดุดีที่ไพเราะนะครับเขาบอกว่าเมื่อ เขาพบความสว่างองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความสว่างที่ช่วยให้รอดพ้น เพราะฉะนั้นความปรารถนาหนึ่งเดียวในชีวิตของเขาก็คือเขาปรารถนาจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านของพระ นะครับ ข้าพเจ้าขอเพียงสิ่งเดียวจากองค์พระผู้เป็นเจ้าสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าแสวงหาคือการได้พำนัก อยู่ในเคหาขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันตลอดชีวิต พี่น้องครับบางทีเราเข้าไปในวัด แล้วเราก็ชมความงามของวัด แล้วเราเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราขอเพียงอย่างเดียวขอให้เราได้มีโอกาสเข้าไปในบ้านของพระ นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจบชีวิตในโลกนี้แล้วนะครับสิ่งเดียวที่ข้าเพียรเวียนปรารถนาได้เข้ามาสู่นิวาสพระราชฐาน ได้รับใช้ใต้เบื้องบทมานขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิตเป็นนิจไป ตลอดนิรันดรนะครับหลายคนก็ใฝ่ฝันนะครับว่าสักวันหนึ่งเมื่อเราหมดภาระลูกโตแล้วการงานอยู่ตัวแล้วนะครับเราจะไปวัดทุกวัน ไปนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวสุดท้ายก็ยังดีแล้วก็ชื่นชมความงามของวัด เห็นสัตบุรุษมาวัดนั่งเงียบๆอยู่ในบ้านของพระนะครับบางทีชีวิตเราไม่มีโอกาสแบบนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับบางคน ได้ไปแล้วอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังได้อยู่เนี่ยเป็นของมีค่าแค่ไหนคือการได้เข้าไปในพระเคหาของพระเป็นเจ้า พ่อก็เห็นใจพี่น้องบางคนด้วยนะครับที่ทุกวันนี้อาจจะนอนติดเตียง นะครับเห็นใจอยากจะเข้าไปนั่งในวัดอยากจะเข้าไปร่วมพิธีมิสซาก็ นอนติดเตียงแล้วแต่ การสวดภาวนาอยู่ที่บ้าน นะครับก็เป็นการที่เราได้อยู่ในบ้านของพระเช่นเดียวกันนะครับดีว่าทุกวันนี้มีการออนไลน์พิธีมิสซาวัดท่าจีนของพ่อก็มีการออนไลน์นะครับพิธีมิสซาคนนอนติดเตียงก็ได้เห็นพระแท่นได้ยินเสียงคุณพ่อถวายพิธีมิสซานะกับร้องเพลงเพียงสิ่งเดียวที่ข้าเพียรเบียนปรารถนาได้เข้ามาสู่นิวาสพระราชฐานได้รับใช้ใต้เบื้องบทมานของผู้บานเป็นนิจไปนะครับ จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1นะครับแสงสว่างเข้ามายังชีวิตใครคนนั้นก็กลายเป็นคนแม่นยำในการดำเนินชีวิตไม่ถูกหลอกหรือชักจูงไปในหนทางผิดหลงได้ง่ายๆเมื่อชาวโครินธ์ถูกชาวยิวผู้ไม่หวังดีต่อนักบุญเปาโลเข้ามาปั่นหัวให้แตกแยกหาว่านักบุญเปาโลเทศไม่เก่งสู้อปอลโลไม่ได้ บางพวก ไม่ฝักใฝ่สองกลุ่มนี้ก็เกิดกลุ่มใหม่ขึ้นมาบอกว่ายึดแต่เปโตรหรือเคฟัสเป็นลูกศิษย์ดั้งเดิมของพระเยซู แต่ความแม่นยำที่กล่าวถึงแสดงออกด้วยคำถามของนักบุญเปาโลต่อชาวโครินธ์ที่ว่า เปาโลถูกตรึงกางเขนเพื่อท่านหรือ ท่านได้รับพิธีล้างในนามของอปอลโลหรือโอ้โหนี่เฉียบขาดมากเลยนะครับคนเราพอได้รับแสงสว่างจากพระเป็นเจ้าแล้วเขาเป็นคนที่แยกแยะอะไรถูกต้อง ก็ในเมื่อสัตบุรุษเมืองโครินธ์แตกก็เป็นหลายพวกอ้างว่าบางคนเป็นพวกของเปาโลอีกพวกนึงบอกว่าเป็นพวกของอปอลโลไอ้พวกนี้ก็บอกว่าเป็นพวกดั้งเดิมของเปโตร เปาโลถามประโยคเดียวหงายหลังหมดเลย เปาโลถูกตรึงกางเขนเพื่อท่านหรือ ท่านได้รับพิธีล้างในนามของเปาโลหรือ เราอาจถือว่านักบุญเปาโลมีจรรยาบรรณน่านับถือที่จริงท่านคงอยากถามต่อไปว่าท่านได้รับการล้างในนามของอปอลโลหรือ เคฟัสถูกตรึงกางเขนเพื่อท่านหรือแต่ท่านเอ่ยเฉพาะนามของท่านเท่านั้น ไม่พาดพิงถึงผู้อื่น คำถามนี้จึงมาถึงประเด็นสำคัญว่าผู้ประกาศพระวาจาประกาศเรื่องการสิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมาชีพของพระเยซูเจ้าและเป็นการไถ่บาปมนุษย์ให้รอดพ้น เราไม่ได้รอดพ้นเพราะคำเทศไพเราะหวานหู พระคริสต์เจ้าไม่ได้ทรงส่งข้าพเจ้ามาทำพิธีล้างบาปแต่ทรงมาประกาศข่าวดีมิใช่ด้วยการใช้โวหารอันชาญฉลาด ด้วยเกรงว่าจะทำให้ไม้กางเขนของพระคริสต์เจ้าเสื่อมประสิทธิภาพนี่ครับเป็นคำพูดของคนที่ได้รับแสงสว่างในชีวิตจริงๆเลย ข้าพเจ้าได้รับใช้ให้มาประกาศข่าวดีไม่ใช่ให้มาโปรดศีลล้างบาปท่านได้รับการล้างบาปในนามของเปาโลหรือเปาโลตายเป็นไม้กางเขนเพื่อท่านหรือ การแตกแยกเป็นปลายทางของคนที่ยังอยู่ในความมืดเพราะเขาหลงวนอยู่กับการเอาแต่พูดพูดเก่งหรือไม่เก่ง ความสุขสงบสันติเป็นบั้นปลายของคนที่อยู่ในแสงสว่าง เพราะเรามองเห็นแสงสว่างโดยอาศัยแสงจากพระองค์เห็นหนทางที่จะลงมือทำงานความรักในชีวิตประจำวันได้สำเร็จ สวัสดีครับ